พูดถึงปัญหารถถูกจอดทิ้งข้างทางนะคะจอดนานจนบางคันก็ใช้งานไม่ได้แล้วเนี่ยก็เป็นปัญหาจราจรนะคะ
เออเป็นซากรถ อืม
เรื่องนี้ ใครที่เจอรถแบบนี้รู้ว่าของบ้านไหนนะคะของใครเนี่ยแจ้งกทมได้เลยนะคะเดี๋ยวเขาจะมีส่วนแบ่งค่าปรับให้ด้วยมีข้อมูลมาฝากกันนะคะจากรายงานของคุณกมลเนตรนวลจันทร์ค่ะ
ครับ
สภาพรถยนต์ที่เห็นอยู่นี้มองด้วยตาไม่ต้องสัมผัสก็รู้ได้เลยว่าไม่ได้ถูกนำมาใช้งานนานหลายปี ดูจากล้อรถที่แบนยางที่เสื่อมสภาพมือจับประตูรถที่หัก บางคันน่าจะจอดทิ้งไว้ข้างถนนนานจัดจนผุสนิมขึ้น เหล่านี้เป็นปัญหาที่ประชาชนร้องเรียนไปยังกรุงเทพมหานครให้เข้ามาดำเนินการ เพราะกีดขวางทางจราจรและส่งผลเรื่องความปลอดภัย โดยจากการสำรวจพื้นที่รอบกรุงเทพมหานครพบว่ามีรถจอดทิ้งข้างทางสาธารณะ 526 คัน ซึ่งเจ้าหน้าที่เทศกิจได้เข้าไปเคลื่อนย้ายแล้ว 339 คัน เหลืออีก 187 คันที่รอการเคลื่อนย้าย ซึ่งกทม.จะลงบันทึกประจำวันกับสน.พื้นที่ก่อน และอาศัยอำนาจตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พ.ศ. 2535 เคลื่อนย้ายรถที่เจ้าของไม่เข้ามาแสดงสิทธิ์และมีความผิดต้องถูกปรับตามกฎหมายไม่เกิน 5,000 บาท ส่วนผู้แจ้งเบาะแสชี้จุดซากรถจะได้ค่าปรับ 50%
เดิมเนี่ยถ้าเราเห็นรถเนี่ยหรือประชาชนแจ้งเบาะแสมาเราก็จะไปติดประกาศเอาไว้ 15 วัน เพื่อให้เจ้าของได้มีโอกาสเคลื่อนย้ายนะครับ ทีนี้ถ้าเจ้าของไม่เคลื่อนเนี่ย มันเขตขั้นต่อไปก็คือจะนำไปเก็บไว้ในจุดที่เราเก็บไว้ ทีนี้พอเขตเอาไปเป็นครอบครองแล้วเนี่ยความผิดก็จะเกิดละ ทีนี้ถ้าประชาชนเจ้าของเนี่ยมาขอคืนก็ต้องเสียค่าปรับตามที่เขตกำหนดถึงจะเอาถ่ายรถไปได้ แต่ทีนี้ถ้าเอาไปเก็บปุ๊บแล้วไม่มีคนมาเป็นเจ้าของหรือว่าทิ้งเอาไว้ประมาณสัก 6 เดือน ก็จะมีการขายทอดตลาด แล้วก็เก็บเงินเผื่อไว้ก่อนอีก เพราะว่าเผื่อเจ้าของมาทวงในอนาคต แต่ถ้าเจ้าของไม่มาอีกเงินก็จะตกเป็นของแผ่นดินครับ ขั้นตอนที่ประชาชนจะได้เงินคือว่าพอแจ้งมาปั๊บแล้วเนี่ยเขตไปเก็บไว้แล้วเรียกตัวเจ้าของมาปรับตัวนั้นเนี่ยพอได้เงินจากเจ้าของที่ปรับเนี่ยถึงจะแบ่งให้ประชาชนที่แจ้งครึ่งหนึ่ง
ส่วนรถที่นำมาจอดหลายคันมีเจ้าของ เมื่อถูกปิดประกาศก็จะรีบมาเคลื่อนย้ายเพราะกลัวถูกปรับ แต่บางคันจอดทิ้งไว้นานเป็น10 ปีก็มี
มีหลายอย่างแต่ว่าถ้าเยอะสุดเนี่ยจะเป็นรถที่จอดทิ้งเอาไว้เลย จนกลายเป็นซากรถ อย่างเมื่อวานนะครับที่ผมได้ไปที่รัชดา6รัชดา32เนี่ย ก็เป็นรถผมถามประชาชนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเพราะมีคันหนึ่งจอดขวางหน้าบ้านเขาเลยบอกโอ้โหมันจอดมา10 กว่าปีแล้วอะไม่มีเจ้าของสภาพก็คือยางเคลื่อนย้ายไม่ได้ เครื่องยนต์ไม่มีแล้วก็ผุพัง อันนี้ก็เป็นสภาพอย่างเงี้ยจะเยอะมันจะประกอบกันหลายอย่างก็คือบางอันก็ยังเคลื่อนย้ายได้อยู่อันนี้คือคนก็จะมาย้ายเพราะรู้ว่าทางเราเริ่มจะเอาจริงในการปรับครับส่วนใหญ่ที่ทิ้งไว้เพราะว่าหาที่จอดไม่ได้ บางคนเนี่ยอาศัยอยู่ในแบบห้องแถวหรือว่าอยู่ใน จุดที่มันไม่มีที่จอดรถก็เลยมาจอดเอาไว้ในที่สาธารณะนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นที่รถที่ยังเคลื่อนได้อยู่แต่รถที่เคลื่อนไม่ได้คือเหมือนกับเข้ามาจอดเพื่อทิ้งแล้วไม่รู้จะทำยังไงกับมันต่อเนี่ยก็เลยทิ้งเอาไว้
สำหรับปัญหาใหญ่ในการย้ายซากรถนอกจากจำนวนรถยกที่มีไม่เพียงพอแล้ว ยังมีปัญหาเรื่องสถานที่จัดเก็บซากรถยนต์ เพราะสำนักงานเขตบางแห่งมีพื้นที่ไม่เพียงพอ และขออย่าจอดรถกีดขวางที่สาธารณะ เพราะส่งผลเรื่องการจราจรโดยเฉพาะซอยแคบ อีกทั้งเมื่อจอดทิ้งไว้นานมีต้นไม้ขึ้นรกกลายเป็นรังของสัตว์มีพิษต่างๆ หรือเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายกลายเป็นภาระของเจ้าหน้าที่ และเป็นภาระของคนที่อยู่อาศัยในบริเวณนั้นรถเก่ารถพังอย่าจอดทิ้ง ลองมาดัดแปลงเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ส่วนวิธีทำจะเป็นอย่างไร อดใจรอพรุ่งนี้มีมาฝากกันค่ะ กมลเนตร นวลจันทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน